สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดของนางเอกสาวมากฝีมือของช่อง เจ็ด เอช ดี นาวทิสานาฏสอนศึก นางเอกที่กำลังมีผลงานสุดแซ่บอย่างแม่เบี้ยในขณะนี้ จะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ ห้า กุหลาบเล่นไฟ ละครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับการประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่อย่างวีวีรภาพ ในการชิงรักหักสวาทร่วมกันกับเพื่อนรักสองนักแสดงนางเอกสาว อย่างโบธัญสุพางค์และก็เซฟเซฟฟานีสามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง สิบสองจุดเก้า เลยแหละครับ อันดับที่ สี่ หอบรักมาห่มป่า ละครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับการที่ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกคู่รอง ประกบคู่กับพระเอกออฟชนะพล ในบทบาทสาวแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าสุดแสบ สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง สิบสี่จุดห้า เลยครับ อันดับที่ สาม คมพยาบาท ละครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับการรีเมคจากเวอร์ชันล่าสุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในการมาขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรก ประกบคู่กับพระเอกไม้ภัทรเดช และร่วมฟาดฟันกับนางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียา ที่ถือเป็นนางเอกคู่บุญและก็เป็นดาวรุ่งเจนเดียวกัน ถึงเรื่องนี้ก็ส่งให้ทั้งสามคนนั้นเปรี้ยงป้างขึ้นแท่นเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของช่องเจ็ด สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง สิบห้าจุดเก้า ขึ้นแท่นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดอันดับที่สองประจำปีนั้นเลยแหละครับ อันดับที่สอง เสือสั่งฟ้าสอง พยัคฆ์พยอง ละครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับการขึ้นแท่นเป็นนางเอกประกบคู่กับพระเอกอย่างนิววงศกร หวานใจตัวจริงในปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นจุดกำเนิดแห่งความรักอันสุดแสนหวานของทั้งคู่ครับ เรื่องนี้สาวนาวต้องรับบทเป็นหญิงสาวสุดเรียบร้อย และยังได้โชว์ฝีมือการรำนาฏศิลป์อีกด้วย เสือสั่งฟ้าสอง สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง สิบเก้าจุดหก กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดอันดับที่สามประจำปีนั้นเลยแหละครับ อันดับที่หนึ่ง อาญารัก ละครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับละครพีเรียดสุดแซ่บและก็เข้มข้น สาวนาวได้มารับบทเป็นหนูติ๋ว หญิงสาวผู้เรียบร้อยและอ่อนหวาน ฝาแฝดกับสาวทับทิมอัญญริน เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง ยี่สิบจุดห้า ขึ้นแท่นเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดอันดับที่สองประจำปีนั้น สมกับฝีมือการแสดงของทั้งรุ่นเล็กและก็รุ่นใหญ่เลยล่ะครับ ครับ และนี่ก็เป็น ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดของนางเอกสาวนาวทิสานาฏ มีเรื่องไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก่อนจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป มาพบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ